สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ Intel i ห้า Gen สิบสอง หนึ่งสองสี่ศูนย์ F และการ์ดจอ RX หกพันเจ็ดร้อย XT ในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่ปิ่นนะ ร้าน C.S.IT นะคะ คอมพิวเตอร์ประกอบวันนี้ในราคาเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น Intel i ห้า Gen สิบสอง นะคะ หนึ่งสองสี่ศูนย์ F หก Core สิบสอง Thread เทอร์โบสูงสุดถึง สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เลยนะคะ จ้ะเมนบอร์ดนะคะ เอช หกหนึ่ง เอ็ม เค นะคะ เป็นของแบรนด์ Gigabyte ค่ะ ตัวนี้ก็มี สอง ช่องแรมนะคะ แล้วก็ใส่แรมได้สูงสุด หกสิบสี่ กิกนะคะ แรมในชุดนี้นะคะ ก็ให้เป็นแรม สิบหก กิกนะคะ เป็น แปดคูณสอง นะคะ เป็นแรม DDR4 นะคะ แปดคูณสอง แบรนด์ Apacer นะคะ ตัวนี้ก็เป็นจะใส่ซิงเกิลนะคะ หรือจะใส่เป็นดูโอก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ก็สามารถจัดได้นะคะ ค่ะ ตัว เอส เอส ดี M.2 นะคะ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ ห้าร้อย กิกนะคะ ของแบรนด์ Kingston นะคะ เป็น เอส เอส ดี NVMe นะคะ ก็ read เร็วนะคะ read อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ก็ถือว่าให้ความเร็วทันใจนะคะ จากส่วนการ์ดจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าแบรนด์ F เอ็ม เอส ไอ นะคะ เป็น RX หกพันเจ็ดร้อย XT นะคะ ตัวนี้ สิบสอง กิกนะคะ เป็นการ์ดจอ สอง พัดลมนะคะ จากแบรนด์ เอ็ม เอส ไอ นะคะ Merge เอ็กซ์ สอง ตัวนี้นะคะ ก็เป็นการ์ดจอที่สีไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ เป็นสีเงินเงินเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าชุดนี้จะเป็นชุดที่ไม่มีไฟเลยนะคะ ทั้งทั้งหมดเลย ทั้งเคส ทั้งแรม แล้วก็รวมถึงการ์ดจอด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนเคสนะคะ ก็เป็นเป็นเคสของแบรนด์ Cooler Master นะคะ ตัวนี้ Elite สามร้อย นะคะ จะเป็นเคสที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะคะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะโปร่งนะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ข้างบนก็จะมีตะแกรงด้วยนะคะ ข้างบนก็จะมีช่องระบายความร้อนได้ดีนะคะ ก็จะมีตะแกรงกรองฝุ่นด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเคสตัวนี้ก็จะมีพัดลมแถมมาให้ที่ด้านหลังหนึ่งตัวนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มพัดลมได้นะคะ สำหรับ power supply นะคะ ก็จะเป็น power supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ จากแบรนด์ Montech ค่ะ ตัวนี้ก็ได้มาตรฐาน แปดสิบ พัทนะคะ ก็ถือว่ารองรับการจ่ายไฟสำหรับการ์ดจอตัวนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ปกติอาจจะให้เป็นแค่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แต่ว่าเราให้เหลือๆไว้เลยนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ จากแบรนด์ Montech ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่สเปคไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะคะ ในราคาชุดนี้เนี่ยโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ เราประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ ส่วนสเปคต่างๆที่ลูกค้าอยากจะปรับเปลี่ยนหรือว่ามีคอมเมนต์นะคะ ก็คือสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งปรับเปลี่ยนหรือว่าอยากจะมีข้อเสนออื่นๆก็คือแจ้งเข้ามาได้นะคะ ที่ร้าน C.S.IT นะคะ ก็ติดต่อได้ทุกช่องทางของร้านนะคะ พี่ปิ่นร้าน C.S.IT ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็สั่งซื้อสินค้ามาตลอดนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ฝากกันนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปจากร้าน ซี เอส นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ